สวัสดีจ้ามื้อนี้มาปลูกพริกนำกันจ้าซ่องสมศักดิ์เลินฟาร์ม Channel ด้วยจ้าเด้อ พริกเด้อจ้า พริกปลูกมะเขือ ผักสวนครัวไม่กิน ก้นคุ้มดอกกับ จกก้นไปก่อนจ้ะ ตัวนี้ก็มาเสียมปลูกมังคุด แล้วเราก็บกุกจกก้นก่อนพี่น้อง จกก้นเป็นหลุมเป็นหลุม ก้นเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ ซับไว้ แล้วเราปลูกเป็นหลุม ไม่ได้ปลูกเป็นคู่นะจ๊ะ เป็นหลุมเป็นหลุมไว้กิน ผักสวนครัว เสียมก้นพี่น้อง ก้นปลูก อย่างงามงาม เด็ดยอดมันพี่น้อง เด็ดยอดออกให้มันแตก เป็นที่แตกแหงแตกยอด เด็ดยอดมัน เมื่อกี้ก็ไม่เคยเด็ดดอก ปลูกไปเลย นี่เด็ดออกให้เพิ่นได้แตกไหม มันว่าเด็ดยอดมันจึงแตกดี ดีต้นยาวก็ปลูกไปเลย เพิ่นก็ ง่ายกับนั้นเพิ่นก็แตกกิ่งแตกแหนงเองนี่แหละพี่น้อง แล้วมาเด็ดลองเบิ่ง ตะกี้ปลูกบ่เคยเด็ด แต่เพิ่นเด็ดยอดเด็ดลองเบิ่ง แต่เราบ่เด็ดนะ ยอดที่อ่อนลงเนาะ ถึกแดดยอดที่เหี่ยวลง เอาเด็ดออกต้นก็ ซื่น ปลูกผักปลูกพริก หมดฝนแล้วก็ปลูกพริกปลูกผักมาพี่น้องเนาะ โอ้ยหัก ปลูกเองสิ ก็คือเขาปลูกใส่ กระบะดอกพี่น้อง หัก ออกจากเบ้ามัน คือเขาปลูกใส่กระบะที่ได้เบ้ามันพอ ยังบ่ได้กล้า ซื้อเขามาเขาก็กล้าใส่ถุง เอาในมันหยุมลงหยุมลงหมด ราคาก็ได้ ไม่ห้อยลงอย่างเดียว ต้นละสิบบาทเศร้าบาท ไว้ชาวนาชาวสวนนะพี่น้องเนาะ ผักปลูกมี เฮ็ดไรเฮ็ดน้อยๆไว้กิน ไว้กินก็จังขาย ต้นน้อยหลายๆ ไว้กิน ยามมันปลูกได้เนาะ ยามฝนปลูกบ่ได้ ยุ่มตายหมด ปลูกแต่แรงฮอดฝน ฮอดฝนตกมาตายหมด ปลูกไหม เอามีถุงมีกระถาง ปลูกใส่ถุงไว้กินยามฝน บ่ได้ปลูกไว้เลย ตายหมด ปลูกเอาไม้ไป โอ้ต้นไม้คักเนาะ ไม้ก็สิยั่งอยู่ดอกติ ฮ้อน คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าช่องสงสารเจริญฟาร์มชาแนลจ้า มาชมสวนคุณ กำลังเริ่มปลูกจ้าปลูกหญ้าพร้อม จ้าเบี้ยผัก พริกซุ่มปลูกก่อนกำลังแตกยอด กำลังติด ไอ้ตัวกำลังติดจ้ะ ก็ปลูกไป เล็กมือน้อยไปจ้ะวางกันมาปลูก สม ผักแพรวก็งามงามอยู่ดอนพุ่นจ้ะ ฉีดยาฝ้าขึ้นแหล่เถอะเนาะ ฉีดยาสีดา นี่ก็มีเท่านี้แล้วจ้า